สิบหลักร้อยของรางวัลใหญ่ค่ะนะ อ่าหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยของรางวัลใหญ่ที่รักมาแล้วค่ะ เลขแรกค่ะ ที่รักแคปนี่ไว้ยังคะแปดสี่หกสี่ศูนย์สองกับแปดสี่หกแคปไว้ได้เลยนะที่รักนะคะเดี๋ยวอาจารย์เข้จะไปชุดสามตัวรางวัลใหญ่เสร็จแล้วนะคะวันนี้ก็จะให้อาจารย์ชัดอ่าอ่า รับหน้าที่ต่อในเรื่องของการนำสวดมนต์ค่ะนะอ่ะมาจ้ะ สามตัวรางวัลใหญ่หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเลขแรกเจ็ดสามห้า เจ็ดสามห้าค่ะ เจ็ดสามห้า เจ็ดสามห้าค่ะที่รักขา ทันไหมพี่ๆพิมพ์ให้หน่อยได้ไหมจ๊ะเจ็ดสามห้าอันนี้นะฮะ รางวัลใหญ่สุดปังนะห้าห้า นะเจ็ดสามก็สวยนะสามห้าก็สวยนะ เจ็ดห้าห้าเจ็ดก็มีแล้วในสูตรสองตัวที่เน้นให้นะคราวนี้ก็จะเหลือแค่ เจ็ด เจ็ดสามกับสามห้าก็สวยอีกอะนะอ่ะเจ็ดสามห้าค่ะที่รักค่ะ เจ็ดสามห้านะคะต่อค่ะเก้าห้าเจ็ด เก้าห้าเจ็ด อ่าพี่พี่พิมพ์ให้หน่อยนะคะเลขที่สองค่ะเก้าห้าเจ็ด เก้าห้าเจ็ดนะคะ และ ศูนย์สามหก ศูนย์สามหก ตอนนี้เก้าห้าเจ็ดกับศูนย์สามหกเนี่ยระวังเขากระดกนิดนึงอย่างเก้าห้าเจ็ดก็ระวังพึงเป็นหก ห้าเจ็ดนิดนึงนะคะแล้วก็ศูนย์สามหกระวังกระดกเป็นศูนย์สามเก้าค่ะที่รักค่ะนะ ชอบมากพี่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 ศรีสมัยบอกนะคะตรงกับเลขทะเบียนรถเลยนะคะ อ่ะ เลขแรกที่ชอบค่ะ เก้าห้าเจ็ด นะเก้าห้าเจ็ดนะคะ ระวังกระดกเป็นหกห้าเจ็ดเลขแรกค่ะที่ชอบนะคะ และอาจารย์ชัชก็จะเน้นเป็นตัวสีแดงให้พี่ๆนะอันนี้เป็นเลขรางวัลใหญ่นะคะอันนี้เป็นเลขรางวัลใหญ่นะที่รักนะคะ และต่อไปจ้ะ ต่อไปนะที่รักนะ ศูนย์สามหก ศูนย์สามหกระวังกระดกเป็นศูนย์สามเก้านิดนึงค่ะอันนี้เลขในวงเล็บจะเป็นเลขแค่พึงระวัง เลขหลักคือเลขตัวสีแดงนะสำหรับคนงบน้อยนะทันไหมอันนี้หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่เป็นการคำนวณสูตรความน่าจะเป็นเดี๋ยวจะบอกว่า ในสองเลขที่ที่เน้นมาให้เนี่ยศูนย์สามหกก็ชอบค่ะอาจารย์ศูนย์สามหกเป็นสีแดงค่ะ ศูนย์สามหกนะ เป็นสีแดงนะเดี๋ยวจะบอกว่าเลขที่อาจารย์เคชอบ มากๆนะอ๋อศูนย์สามหกนะบางคนก็บอกศูนย์สามหกนะนะอาจารย์เข้ชอบมากๆคือเลข จะให้แฟนเพจทายก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะมืดไปศูนย์สามหกระวังกระดกเป็นศูนย์สามเก้าค่ะ ชอบอันดับที่หนึ่งเลยนะอันดับที่รองลงมาคือเก้าห้าเจ็ดค่ะอันดับที่รองลงมาคือเก้าห้าเจ็ดค่ะที่รักค่ะนะ อันนี้พี่ๆพร้อมใจแคปหรือยังคะ ใครแคปทันบ้างใครแคปไม่ทันบ้างบอกได้บอกได้นะบอกได้นะที่รักนะ ใครแคปทันบ้างใครแคปไม่ทันบ้างบอกได้นะท่านที่รักนะ อ่าเดี๋ยวจะได้บอกอาจารย์ชัชให้ขึ้นให้อีกหนึ่งรอบนะคะ เลขที่อาจารย์เข้ชอบแล้วอาจารย์เข้มีความรู้สึกว่า โอกาส สำหรับอาจารย์เข้ที่ที่ชอบนะอาจารย์เข้ชอบเพราะว่าจำเด่นของเราได้ไหมเด่นของเราคือแปดกับเก้าเนาะ เด่นของเราคือแปดกับเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรสามตัวเนี่ย นะคะก็จะมีสามตัวสุดปังก็จะมีเป็นแปดสี่หกกับสี่ศูนย์สองนะคะแปดสี่หกก็แปด แล้วก็แปดระวังกระดกเป็นแปดสี่เก้ามีเข้าทั้งแปดทั้งเก้าเลยในส่วนตัวนะอันนี้ชอบนะแล้วก็สามตัวหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่เนี่ยอาจารย์เข้ชอบเก้าห้าเจ็ดระวังกระดกเป็นหกห้าเจ็ดเพราะว่าเขาบอกเก้ามากับแปด แปดกับเก้ามาคราวนี้ศูนย์สามหกระวังกระดกเป็นศูนย์สามเก้าก็จะเข้าเข้าทีพอดีเลยจะเข้าทีไปไปโยงกับเลขเด่นแปดและเก้า ที่คิดว่ามีโอกาสมานะ นะทันไหมจ๊ะอันนี้อันนี้คือหลักการวิเคราะห์คร่าวๆของอาจารย์เข้ค่ะ หลักการวิเคราะห์คร่าวๆของอาจารย์เข้แต่ถามว่าทำไมชุดสามตัวสุดปังสุดปังจึงเป็นสี่ศูนย์สองเพราะอันเนี้ยมีโอกาสเข้าสามตัวหมุนสี่ครั้งหรือที่พวกเราเรียกกันว่า สามตัวข้างหน้าและสามตัวข้างท้ายลอตเตอรี่ค่ะนะคะ นะ อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยนะคะ อ่ะอาจารย์ชัชขาอาจารย์ชัชพร้อมไหมคะ อ่าวันนี้นะคะมาทวนเลขให้พี่ๆเน้นอีกทีค่ะเน้นนะเผื่อพี่ๆไปไปเจอในหลายๆอาจารย์เผื่อจะเก็บเลขของอาจารย์เข้ไว้พิจารณาเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์เข้จะมาชุดสองตัว แบบไม่ต้องกลับ สองตัวอันนี้แคปไว้ดูเฉยๆนะมึงงวดที่แล้วสองตัวไม่ต้องกลับเข้าสามหก เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูชุดสองตัวไม่ต้องกลับดูว่าดูสักสองสามงวดก่อน แล้วอาจารย์เข้จะปล่อยสูตรให้เลย ปล่อยให้เลยแบบว่าไม่ได้หวงเลยแต่ว่าด้วยด้วยความที่เป็นสูตรค่ะที่รักค่ะนะด้วยความที่เป็นสูตรนะอาจารย์เข้ก็เลยอาจารย์เข้เพิ่งคำนวณสูตรนี้มาเมื่อรอบที่แล้วเนี่ยเข้าสามหก โดยไม่ต้องกลับเดี๋ยวจะดูซิว่างวดนี้ในวันพรุ่งนี้ที่อาจารย์เข้จะให้แต่มีทั้งหมดยี่สิบห้าหางนะแต่ไม่ต้องกลับเลย เดี๋ยวจะมาดูกันแต่ว่าเขาคุ้ม เขาคุ้ม นะคะ เรามาดูกันว่าถ้างวดหน้า เขายังงวดที่จะถึงเนี้ยเขายังเข้าจะเป็นครั้งที่สองของการคำนวณสูตรเต็มแล้วเข้าแล้วก็จะบอกพี่ๆแต่แคปไว้ก่อนนะเราก็จะนับสถิติว่างวดที่แล้วเข้างวดนี้เข้าถ้างวดที่นี้เข้าแล้วงวดที่หน้าเข้าอีกทีอันนี้จะยิงยาวให้เลยว่าสูตรนี้เสถียรนะเป็นสูตรใหม่นะพี่ๆเดี๋ยวพี่ๆมาพรุ่งนี้นะสูตรสองตัวที่ไม่กลับเลยนะคะไม่แบบว่าซื้อแล้วก็ไม่ต้องสมมุติว่าเราไปเจอลอตเตอรี่อาจารย์แค่ให้พี่ๆไปแปดเก้าสมมุติอย่างเงี้ยพี่ๆก็ไม่ต้องกลับเป็นเก้าแปดนะคะมันก็จะเป็นแปดเก้าไปเลยนะคะนี่ ปะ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  วันๆได้หลับได้นอนไหมดูตาสิที่รักค่ะมัดอินคิดหวยอุ้ยมันสนุกตอนกลางคืน สมองเนี่ยจะแล่นตอนกลางคืนเพราะว่าเรามันมันจะเป็นโอกาสของการเงียบอย่างเงี้ยค่ะที่รักพอเงียบแล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้โห หวยเข้าเส้นมาเลยนะเส้นเลือดใหญ่เลยที่รักวิ่งปี๊ดปลาดหมดนะคะ <laughs> ส่วนใหญ่จะคำนวณสูตรหวยได้ตอน ดึกค่ะนะคะ บางอาจารย์ชัดถามว่า
เรียกเรียกว่าอะไร
ยังไม่นอนอีกเหรออย่างเงี้ย
สูตรสูตรสูตรหวยหรือว่าสูตรผีบอก
สูตรหวยค่ะผีไม่บอกหนูบอกเองค่ะอาจารย์นะ <laughs> นั่นมันยาผีบอกแล้วหรือเปล่าอาจารย์
อ่ะก็หวยไง
อาจารย์แต่ว่ายาผีบอกเนี่ย
เขาเรียกว่าเลขผีบอกไง
คนโบราณคนโบราณโบราณเขาเรียกคำว่าถ้ายาผีบอกหมายถึงว่าเป็นเป็นยาที่รักษาสารพัดโรคใช่ไหมอาจารย์
เหมือนแบบนั่งเขียนกลางคืนไงมันแบบ
นั่งเขียนกลางคืนใช่ไหมจะใช่สูตรพี่รักธนาพรขำเลยนะคะไม่ใช่สูตรผีบอกพี่รัก
อืมอืม
อาจารย์แค่บอกนี่แหละแต่ว่ามันคิดออกตอนกลางคืนเพราะว่าเราคิดเราคิดอย่างนี้ค่ะ สูตรเนี่ยมันจะเป็นล็อกล็อก ถ้ากลางวันเนี่ย เดี๋ยวลูกน้องโทรเดี๋ยวโรงงานโทร เดี๋ยวเพื่อนโทรแล้วโทรหาเพื่อนแล้วโทรเมาส์กับคนนั้นคนนี้หมดเวลาไปแล้วนะคะ <laughs> ไม่มีเวลาคิดแต่กลางคืนเนี่ยร้อยหินเพลินๆเราก็จะนึกได้ เฮ้ย พอมันนึกขึ้นได้นะที่รักกระดาษเป็นปึกๆอย่างเงี้ยนะ เขียน เขียนเสร็จโอ๊ยได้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 พอได้ปุ๊บคราวนี้ต้องถอยหลังละถอยหลังถอยหลังงวดอะถอยหลังงวดไปว่ามันเข้ากี่งวด ถ้าสถิติมันเลยสี่งวดขึ้นไหมอันนี้ตัดเป็นสูตรใหม่ได้เนี่ยอย่างนี้เลยนะคะนะพี่พี่สวัยจ๋าทักน้องแอดมินให้จันแค่หน่อยจ้าแต่พรุ่งนี้จันแค่ให้น้องแอดมินดูแลให้ตอนแปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นนะคะที่รักนะคะวันนี้ขออนุญาตไม่ปล่อย ซี เอฟ สินค้าเพราะว่า ครั้งนี้เป็นตั้งแต่ทำมาครั้งนี้ช้ากว่าครั้งอื่นเลยแต่ว่ามีพี่ๆเริ่มได้ไปนานแล้วก็มีแต่ว่าล็อตที่ตกหลังท้ายสุดเนี่ยจะช้าหน่อยเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าจันเคจะรับผิดชอบด้วยการที่จะเปิดสาขาให้แฟนเพจเองโดยเฉพาะเลยค่ะนะคะเพื่อจะส่งให้แฟนเพจนะคะวันนี้นะคะ นะวันนี้ให้พี่ๆนะคะใครที่ยังไม่ได้ ลองนั่งสมาธิแบบเบิกบุญเก่ามาใช้สวดมนต์ไหว้พระแบบระยะสั้นลองนำเทคนิคของอาจารย์ชัชไปใช้ดูแล้วพี่ๆจะรู้สึกว่าใครที่ดวงไม่ค่อยดีทำมาค้าขายไม่ขึ้นชีวิตไม่เจริญรุ่งเรืองมีความรู้สึกว่ามันรุ่มรุ่มดอนดอนติดติดขัดขัดลองนำไปใช้ดูนะคะลองลองเปิดใจเปิดเปิดใจสวดมนต์ตามอาจารย์ชัชอาจารย์ชัชนี่กับอาจารย์เข้นี่ทำรายการพระมามากกว่าสิบสามปีนะที่รักกว่าจะมาหยุดมาอยู่จุดตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ใครก็ทำได้นะคะจริงๆลองดูแล้วจะรู้ว่า ทำไมแฟนเพจแม่ยกอาจารย์ชัชถึงเยอะขนาดนี้นะคะพบกับอาจารย์